คุณกำลังฟัง Grab Driver Podcast ฟังง่ายเข้าใจเลย คุณภาพครับ Grab The Series เสนอตอน พฤติกรรมแบบไหนเข้าข่ายการคุกคาม หรือการล่วงละเมิดทางเพศ
Grab Driver Podcast กลับมาอีกครั้งกับคุณภาพคับ Grab The Series วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง การคุกคามและการล่วงละเมิดทางเพศ พี่ๆอาจจะไม่ทันรู้ตัวว่าบางครั้งคำพูดหรือการกระทำของเราทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่ ในบางทีที่เราพยายามจะเป็นมิตร หรือ nice กับผู้โดยสารกลับกลายเป็นว่าเราได้ไปล้ำเส้นคนอื่น จนกลายเป็นการล่วงเกินไปแล้ว การที่พยายามจะชวนคุย อาจจะมีการถามไถ่ตามประสาสังคมไทยเหล่านั้น จนบทสนทนานั้นยาวต่อไป จนไปถึงข้อมูลส่วนตัวที่ผู้สนทนาไม่สะดวกที่จะตอบ หรือรู้สึกไม่สบายใจที่อยากจะบอกเรา จากเคสที่เราได้รับรายงานเข้ามา เราจะมายกตัวอย่างให้พี่ๆฟังว่ามีอะไรบ้าง การสอบถามถึงอาชีพและรายได้ พี่ๆขับ Grab Car ได้ไปรับผู้โดยสารที่อยู่หน้าออฟฟิศตึกขนาดใหญ่ ก็ได้ไปสอบถามว่าทำงานตึกหรูขนาดนี้ได้เงินเดือนเยอะไหม หรือไปรับผู้โดยสารที่บ้านใหญ่โต ก็ดันไปสอบถามเขาว่าอยู่คนเดียวไม่เหงาหรอ โดนไปถึงเรื่องส่วนตัวของเขาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เจอผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศ ก็ไปสอบถามเรื่องการผ่าตัดแปลงเพศของเขา หรือพูดจาทะลึ่งตึงตัง เพราะคิดว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไร และเคสที่เราพบการรายงานมากที่สุด คือการวิจารณ์ถึงรูปร่าง สูงต่ำดำผอมรวมไปถึงการแต่งกายต่างๆ ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วครับ เราไม่ล้อเลียนเรื่องนี้กันแล้ว ตัวอย่างเคสที่เราได้รับรายงานเข้ามา ก็จะมีเกี่ยวกับการถ่ายรูปผู้โดยสาร หรือการจับเนื้อต้องตัวลูกของผู้โดยสารที่เรารู้สึกว่าเราเอ็นดู เห็นว่าน่ารัก แต่สำหรับชาวต่างชาตินั้น เขาจะไม่สบายใจกับเรื่องเหล่านี้มากๆ ที่มันจะแตกต่างจากวัฒนธรรมไทยของเราไป ซึ่งเคสเหล่านี้ก็จะถูกระงับสัญญาณเช่นเดียวกัน เพราะถือว่าเป็นการคุกคามหรือล่วงเกินความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้บริการนั่นเองครับผม ไม่เพียงแต่ผู้โดยสาร พี่ๆ partner เองก็ต้องระมัดระวังตัวจากผู้โดยสารที่ไม่ดีเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการคุกคามทางวาจา หรือการล่วงเพศใดๆ ก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาทาง call center เราได้ เราเข้าใจว่าบางครั้งที่ต้องยกเลิกงานด้วยสาเหตุเหล่านี้ อาจจะทำให้เสียเวลาในการติดต่อเข้ามา แต่เรามีมาตรการที่พร้อมจะจัดการกับผู้ใช้บริการที่มีพฤติกรรมเหล่านี้ ออกไปให้หมดจากแพลตฟอร์มของเรา ต่อให้บางครั้งเป็นการสมยอมกัน ทางเราก็จะดำเนินการกับทั้งสองฝ่าย เพราะถือว่าเป็นการใช้งานแอปพลิเคชันในทางที่ผิดอยู่ดี เพราะ Grab ไม่ใช่แอปหาคู่ และทางเราสามารถตรวจจับพฤติกรรมเหล่านี้ได้ ดังนั้นเรามาช่วยกันทำให้แพลตฟอร์มนี้เป็นการสร้างรายได้ และยังคงปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งาน เพราะถ้าหากพี่ๆถูกระงับสัญญาณหรือโดนแบนไป พี่ๆก็ไม่สามารถกลับมาทำงานนี้ได้อีก รวมทั้งเคสเหล่านี้ก็ยังสามารถถูกดำเนินคดีทางกฎหมายได้อีกด้วย วันนี้คุณภาพครับ Grab the Series ขอฝากไว้เท่านี้ ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตาม Grab Driver Podcast ของเราที่เดิมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ